ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศ ความสวยงามของดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นแรงดึงดูดให้มนุษย์เกิดความสนใจที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นักดาราศาสตร์ในอดีตเริ่มศึกษาดาวต่างๆ โดยการสังเกตด้วยตาเปล่าและจดบันทึกไว้จนพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กาลิเลโอ กาลิเลอีได้ประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์ชนิดหักเหแสง ต่อมา พ.ศ. สองพันสองร้อยสิบเอ็ด เซอร์ไอแซค นิวตันได้ประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์ชนิดสะท้อนแสงขึ้น ทำให้สังเกตดาวต่างๆ มีความชัดเจนมากขึ้น จนทำให้นักดาราศาสตร์เข้าใจและค้นพบปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ได้ดีขึ้น นี่คือภาพกล้องโทรทรรศน์ชนิดหักเหแสงที่กาลิเลโอเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรก และกล้องโทรทรรศน์ชนิดสะท้อนแสงที่เซอร์ไอแซค นิวตันที่สร้างขึ้นผลิตขึ้นเป็นครั้ง ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้ปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพกล้องโทรทรรศน์มาอย่างต่อเนื่องจนสามารถประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์วิทยุที่สามารถตรวจรับสัญญาณวิทยุจากวัตถุในระยะไกลๆได้และกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่สามารถถ่ายภาพและเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในชั้นบรรยากาศของโลก กล้องโทรทรรศน์วิทยุขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีความมีเส้นรอบวงยาว หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ตั้งอยู่มณฑลกุ้ยโจว ประเทศจีน กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับ กล้องโทรทรรศน์ชนิดต่างๆ ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดของวัตถุท้องฟ้าตามที่นักวิทยาศาสตร์ต้องการทราบข้อมูลทั้งหมดได้ นักวิทยาศาสตร์จึงได้คิดค้นเทคโนโลยีอวกาศต่างๆ เพื่อใช้ในการสำรวจอว นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเทคโนโลยีอวกาศที่ใช้ในการสำรวจและศึกษาเกี่ยวกับอวกาศมี เราไปดูนะคะ มีจรวด จรวดเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยสร้างแรงขับเคลื่อนในการขนส่งอุปกรณ์ทางดาราศาสตร์ เช่น ดาวเทียม กล้องโทรทรรศน์อวกาศ ยานอวกาศ และมนุษย์ขึ้นสู่ การระเบิดของเชื้อเพลิงในจรวดท่อนสุดท้ายทำให้เกิดแก๊สพุ่งออกไปทางด้านหลังผลักดันให้จรวดเคลื่อนที่ไปด้านหน้าคล้ายกับการเคลื่อนที่ของลูกโป่ง ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดู ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นสถานีอวกาศนะคะ ที่เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อวกาศนะคะ สถานีอวกาศ เป็นสิ่งประดิษฐ์ขนาดใหญ่นะคะ ที่โคจรอยู่รอบโลก เพื่อให้มนุษย์ใช้เป็นที่พักและทำวิจัยทดลองด้านต่างๆที่ไม่สามารถปฏิบัติ บนโลกได้ ซึ่ง ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณครูได้ให้นักเรียน ทำเป็น ภาระงานในชั่วโมงที่แล้วนะคะ อันนี้คุณครูจะเฉลยย้อนหลังให้อีกรอบนะคะ ต่อมาภาพที่สองคือกล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ส่องดูวัตถุในท้องฟ้าที่อยู่ห่างไกล ซึ่งมองดูด้วยตาเปล่าไม่ชัด ต่อไปภาพที่สามดาวเทียม ดาวเทียมนะคะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นแล้วส่งไปโคจรรอบโลกเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ และภาพสุดท้ายเป็นยานขนส่งอวกาศนะคะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีหน้าที่นำยานอวกาศหรือดาวเทียม ไปปล่อยในอวกาศโดยสามารถเดินทางไปกลับระหว่างโลกกับอวกาศได้หลายครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก นะคะ นักเรียนวิเคราะห์ข้อความต่อไปนี้นะคะ ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด แล้วก็แก้ข้อความที่ผิดให้ถูกนะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง กาลิเลโอประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์วิทยุขึ้นเป็นครั้งแรก ถูกหรือผิดคะ อ่า ข้อความนี้ผิดนะคะ ต้องบอกว่ากาลิเลโอประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ อ่า กล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงไม่ใช่ว่าวิทยุนะคะ จึงผิด ต่อมาข้อ สองจุดสอง จรวดเป็นพาหนะ ที่นำยานอวกาศออกไปนอกโลกได้ และเมื่อใช้งานเสร็จแล้วไม่สามารถนำกลับมาได้อีก อ่า ข้อความนี้ถูกต้องนะคะ สองจุดสาม ยานขนส่งอวกาศเป็นยานพาหนะขนส่งที่ถูกนำมาใช้งานแทนจรวด ซึ่งสามารถเดินทางไปกลับระหว่างโลกกับอวกาศได้หลายครั้ง ข้อความนี้ถูกต้องนะคะ สองจุดสี่ ถ้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศของโลกจะต้องใช้ข้อมูลจากยานอวกาศ ข้อความนี้ผิดนะคะ ที่ถูกต้องคือการพยากรณ์สภาพอากาศต้องใช้ข้อมูลจากดาวเทียมเฉพาะทางเพื่อการพยากรณ์อากาศเช่น ดาวเทียมไทรอส ซึ่งยานอวกาศเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อส่งออกไปสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศนะคะ ข้อ สองจุดห้า ยานอวกาศเป็นยานพาหนะ ที่สามารถส่งไปศึกษาสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศได้ ส่วนสถานีอวกาศเป็นสิ่งก่อสร้าง ขนาดใหญ่ที่มนุษย์สามารถใช้ทำวิจัยและทดลองต่างๆบนโลก ข้อความนี้ถูกต้องนะคะ ค่ะ และสำหรับหน้าหนึ่งร้อย หกสิบเจ็ดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนออกแบบวาดภาพและระบายสีชุดอวกาศสำหรับใช้ในการดำรงชีวิตในอวกาศนะคะ ซึ่งคุณครูได้เฉลยให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนสามารถวาดได้เลยค่ะ ก็จะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นชุดป้องกันรังสี ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือสื่อสารนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปรับความดันและอุณหภูมินะคะ อันนี้ข้างหลังคือถังออกซิเจนสำหรับหายใจนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าย้อนหลัง หนึ่งร้อยหกสิบหก และ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่าลืมส่งงานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ